ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะ นางนฤมล จันทร์ฉายนะคะ ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต2นะคะ แล้วก็ท่าน
ครับผมสนวิรัตสุทัศน์นะครับสนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต2นะครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะก็จะมาสะท้อนผลนะคะการสังเกตคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกของคุณครูนะคะคุณครูท่านแรกนะคะก็จะเป็นคุณครู
ครับคุณครูแคทยาใจดีนะครับโรงเรียนบ้านแก่งกุลานะครับก็จะในเรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสารนะครับ สำหรับ คุณครูแคทยาใจดีนะครับเราก็ในส่วนของสิ่งที่ทำได้ดีขอชื่นชมก็คือคุณครูแคทยานะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปรับในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning นะครับแล้วก็อย่างที่สองคือ ความพร้อมและก็ความถูกต้องในการเตรียมแผนการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนมีความตั้งใจนะครับแล้วก็อย่างที่3คือ ความสุขของนักเรียนในการดำเนินกิจกรรมนะครับนักเรียนมีความสุขโดยสังเกตจากสีหน้าท่าทางแววตาของนักเรียนในการร่วมกิจกรรมนะครับในส่วนของสิ่งที่เพิ่มเติมนะครับจากสน.พิรัตน์คิดว่าถ้าเราพัฒนาอีกนิดนึงเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงก็จะดีมากเลยนะครับในเรื่องของการปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับ ชีวิตประจำวันเช่นในเรื่องของ การให้นักเรียนเล่นบทบาทสมมุติโดยผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ LINE หรือว่า Messenger อย่างเงี้ยครับให้นักเรียนลองโทรศัพท์หาผู้ปกครองผ่าน LINE นะครับหรือว่าโทรหาเพื่อนครูหรือว่า ในส่วนของพี่ๆในโรงเรียนนะครับเพื่อแสดงบทบาทสมมติว่าเทคโนโลยีในการสื่อสารนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับก็ การเหมือนว่าการเรียนรู้ผ่านการเล่นนะครับแล้วก็ในส่วนของ การปรับระยะเวลาในการสอนของครู ให้ภายในระยะเวลา 60 นาทีนะครับเพื่อ ในอนาคตเพื่อว่าเราประเมินเพื่อขอวิทยานะครับตรงนี้เราจะได้ คุ้นชินกับการทำตรงนี้นะครับ ของผมก็มีแค่นี้ครับท่านสน.เรื่องบนครับผม
ค่ะก็ขอบคุณท่านสน.วิรัตสุทัศน์นะคะที่ได้ให้ข้อเสนอแนะนะคะแล้วก็ได้บอกว่าคุณครูทำอะไรได้ดีบ้างนะคะแล้วก็มีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้การจัดการเรียนรู้เชิงรุกในระดับปฐมวัยนั้นเนี่ย ส่งผลแล้วก็ส่งผลให้เด็กเนี่ยเกิดทักษะกระบวนการคิด ได้เป็นอย่างดีนะคะในส่วนของคุณครูแคทริยานะคะสิ่งที่คุณครูทำได้ดีที่สน.ได้ มองเห็นชัดเจนเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมแผนนะคะมีการแจ้งจุดประสงค์แล้วก็มีการใช้เกมใช้สื่อ ต่างๆนะคะในการกระตุ้นความสนใจนะคะมีเรื่องของการท่องคำ คล้องจองด้วยนะคะ ทำให้เด็กเนี่ย เกิด การเรียนรู้นะคะแล้วก็เหมือนกับ มีสิ่งกระตุ้นให้เขาเนี่ยอยากจะทำกิจกรรมต่อไปนะคะในส่วนของสิ่งที่จะเพิ่มเติมนะคะก็อยากจะให้คุณครูแคทริยานะคะได้ จัดหา หนังสือ หรือว่าจะเป็นสารานุกรมนะคะที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีในการสื่อสารเนี่ยค่ะเพิ่มเติมไว้ในมุมหนังสือเพื่อที่ว่าหลังจากที่เด็กได้เรียนรู้ในกิจกรรมในครั้งนี้แล้วเนี่ยเด็กก็จะได้ไปค้นความรู้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็เรื่องของหนังสือนิทานอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ย ได้ไปเพลิดเพลินนะคะในเรื่องของการใช้นิทานหรือมีหนังสือเสริมอื่นๆเนี่ยค่ะที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้เพิ่มเติมความรู้แล้วก็ประสบการณ์ ให้มี ความสอดคล้องกับในกิจกรรมการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ ใช้คำถามนะคะอยากให้คุณครูแคทริยานะคะ เขียนคำถามที่จะถามเด็กไปเลยนะคะเพื่อที่ว่า คุณครูก็จะได้ตรวจสอบได้ว่าคำถามที่คุณครูใช้กับเด็กนั้นเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดการเรียนรู้ให้กับเด็กเนี่ยในเรื่องของทักษะการคิดชั้นสูงในอย่างไรบ้างได้คิดวิเคราะห์สังเคราะห์หรือการนำไปใช้อย่างไรบ้างอันนี้คุณครูก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะแล้วก็การที่เรามีคลังคำถามเอาไว้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการกระตุ้นให้เด็กเกิดทักษะกระบวนการคิดเนาะแล้วก็สอดคล้องกับในส่วนของ นวัตกรรมที่คุณครูแคทริยาเลือกใช้นะคะในเรื่องของ Go 5 Step นะคะในขั้นของการนำเสนอสิ่งเร้านะคะแล้วก็การแสวงหาสารสนเทศต่างๆเนี่ยการที่คุณครูใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กฝึกคิดบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดกระบวนการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ในส่วนของการนำเสนอชิ้นงานนะคะก็อยากให้ คุณครูได้ให้เด็กๆเนี่ยออกมานำเสนอชิ้นงานนะคะแล้วก็ อยากให้เขาได้สะท้อน การทำงานของเขาด้วยนะคะว่า ในการทำงานกลุ่มเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วเขามีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะแล้วก็ให้เขาสะท้อนสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในวันนี้ด้วยว่าเขาได้อะไรจากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ในส่วนของ เกณฑ์การประเมินนะคะก็อยากให้คุณครูแคทริยาได้เพิ่มเติมนะคะเนื่องจากเวลาที่เราเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยในตัวจุดประสงค์เรากำหนดไว้เช่นในเรื่องของการเรียงลำดับเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในกิจกรรมของคุณครูแคทริยาเนี่ยในส่วนตรงนี้ยังไม่ได้จัดกิจกรรมนะคะพอเราไม่ได้จัดกิจกรรม ในส่วนของการวัดประเมินพัฒนาการในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถประเมินตามจุดประสงค์ได้ อันนี้อยากให้คุณครูแคทริยาเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของการ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คุณครูอาจจะให้เด็กๆเล่นเกมการศึกษานะคะ ในเรื่องของการเรียงลำดับเหตุการณ์ในการส่งจดหมายหรือลำดับขั้นตอน ในการที่เราจะเข้าไปในแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราจะเป็นเรื่องของการเข้าไปกลุ่มไลน์เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองหรือพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูอาจจะให้เด็กเนี่ยได้มีการเรียงลำดับเหตุการณ์ตรงนี้ หรือถ้าไม่ได้เป็นการเล่นเกมการศึกษาก็อาจจะให้เด็กๆมานำเสนอขั้นตอนเพื่อให้เห็นกระบวนการ เพื่อที่คุณครูจะได้วัดประเมินได้ว่าเด็กสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้หรือไม่นะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ในแบบประเมินนะคะ คุณครูเขียนไว้ว่าจะมีรายการประเมินในเรื่องของการจำแนกจัดกลุ่มนะคะ ก็เช่นเดียวกัน ในกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยคุณครูแคทริยาก็ยังไม่ได้จัดกิจกรรมตรงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องไปเพิ่มเติม ข้อสำคัญก็คือเวลาที่คุณครูจะตั้งจุดประสงค์ในการจัดการเรียนรู้อะค่ะ อยากให้คุณครูมาทบทวนดูว่าจุดประสงค์ตั้งไว้ว่าอย่างไร กิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยได้จัดแล้วก็สามารถไปตอบจุดประสงค์ได้ไหม เครื่องมือที่จะไปประเมินนั้นมีความสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของระดับคุณภาพที่คุณครูแคทริยาให้ไว้ว่าอย่างในระดับ 3 คือดี อยากให้ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่าดีอย่างไร เช่นในเรื่องของการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ คุณครูก็ต้องเขียนรายละเอียดว่าถ้าในเรื่องของการเรียงลำดับเหตุการณ์ในระดับ 3 คุณครูก็ต้องเขียนคำอธิบายที่มันเป็นระดับคุณภาพที่แสดงให้เห็นพฤติกรรมที่เด็กแสดงออกมาเพื่อที่ว่า จะทำให้คุณครูท่านอื่นๆเนี่ยสามารถประเมินได้ด้วยเช่นกันนะคะ เช่น ถ้าเรื่องของการเรียงลำดับเหตุการณ์เนี่ย เด็กสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ด้วยตนเองอย่างเงี้ยก็คืออยู่ในระดับ 3 นะคะ แล้วก็สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้อย่างน้อย 3 หรือ 4 เหตุการณ์ขึ้นไปอะไรเป็นต้นอย่างนี้นะคะ ถ้าระดับ 2 ก็คือเด็กเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ไม่ครบถ้วน หรือว่าคุณครูต้องคอยชี้แนะคอยกระตุ้นอย่างเงี้ยก็จะได้ระดับ 2 หรือในระดับ 1เนี่ยคุณครูชี้แนะแล้วเด็กๆก็ยังไม่สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้นะคะ เพื่อที่ว่าการที่เราเขียนระดับคุณภาพให้ ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถประเมินเด็กได้ และท้ายที่สุด เวลาที่เราประเมินเด็กเราก็จะได้ทราบว่ายังมีเด็กคนไหนบ้างนะคะที่ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เด็กเนี่ย ต้องสามารถมีสภาพที่พึงประสงค์ตามรายการพฤติกรรมที่เราประเมินได้นะคะ แล้วเราก็จะสามารถนำเอาจุดตรงนี้นะคะ เป็นบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้เนี่ย ไปพัฒนาปรับปรุงกระบวนการเรียนรู้ให้ มัน ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะประเมินแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กมีคุณภาพนะคะ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 นะคะ ก็คือมีพัฒนาการในด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา อย่างสมวัยแล้วก็รอบด้านนะคะค่ะก็ในส่วนที่คุณครูจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ขอชื่นชมคุณครูนะคะที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการวางแผนออกแบบกิจกรรม แล้วก็จัดหาสื่อการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ก็ขอให้คุณครูเนี่ยได้ มีความ ให้คุณครูเนี่ย มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะสามารถพัฒนาเด็กให้ไปสู่คุณภาพได้เป็นอย่างดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณครูค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครู ครับขอบคุณครับ